ขาบอกบุญ FC ทางเฟซทางเพจนี่ล่ะซุมื้อนี้เนาะ ผู้ใดอยากมาร่วมบุญ
มาเด้
ผู้ใดอยากเฮ็ดดอกไม้มา
อ พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดร่วมบุญเก่านะคะ
โปรยบุญโปรยทานก็มาได้นะคะเฮ็ด3กองพี่น้องบวช3คนก็คือมีนา น้องชายแม่ผู้สุดท้องและกับพี่นั่นพี่เขยแฟนพี่หญิงและก็ ลุงสมบูรณ์ก็คือลูกชายลุงหมาด ลูกชายผู้ใหญ่ของลุงหมาดนะคะ บวช3คนพี่น้อง กองบุญวันที่11 12มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องค่ะ
ตั้งกอง
สวัสดีค่ะสวัสดี FC นิลุยชาแนลนะจ๊ะพี่น้องค่ะ วันนี้เรา
สวัสดีค่ะ
มาทำซองกันนะคะ มาทำซองช่วยคุณแม่นะคะเพราะว่าใกล้จะฮอดมือบุญแล้วพี่น้องค่ะ สองอันตัวนี้ อันนี้ก็เป็นเหรียญเพิ่นฮอไป
กินก็
โปรยบุญเนาะเพิ่นว่าอันนี้ของคุณแม่อะไรนะคุณแม่บัวไล คุณแม่บัวไลทองศรีเอาไปให้อยู่ เอาไปให้อยู่หลังเวที
งานอยู่นะวะ
พี่น้องค่ะ พับมาให้อย่างสวยงาม3ถาดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ เฮ็ดอันเตรียมงานบุญพี่น้องงานบุญวันที่12
2 มีนา
มีนาคมแต่ว่าทีมงานน่ะแสดงหมอลำน่ะวันที่11ตอนแรกนะคะพี่น้องขา1 ทุ่มเรียนเชิญ
งานแรง
FC นะคะผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลมาเอาบุญได้เด้อพี่น้อง วันที่11 12มีนาคมนะคะหรือใครอยากทำเหรียญมาโปรยทาน ก็มาได้นะคะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นเฮ็ดบุญหาคุณตากับคุณยายเดี๋ยวไปเอารูปคุณยายมาให้ดู
ลูกคุณตาก็เฮ็ดบ่ทันแล้ว
ตาเฮ็ดบ้านแล้ว
<laughs> ลูกตาไปเฮ็ดบ่ทันได้แล้วโดนคักได้แล้วอยู่เฮ็ดแบบดีบ่ นิลุยมาเฮ็ดให้พ่อใหญ่เพิ่น แบบดีเลย สินานแหน่จักหน่อย
นี่พี่น้อง อันนี้เป็นรูปคุณยายนะคะคือยายตอบบ่ คืออยู่บ่
คือ
<laughs> คืออยู่อะ
คือไหม คือไม่ต้องเวอร์ชันผมตรง
นะ
<laughs> คือเวอร์ชันผมตรงนะแบบเปื่อยผมปาดผมออกมา
มาบุญนำกันเด้อพี่น้อง
จำหน้าบ่ได้ดอกพี่น้องแต่โดนคักอะแม่ก็หนีจาก ตั้งแต่ ได้3 ปี4 ปีพุ่นล่ะ
3-4 ปีแม่คุณยายน่ะคลอดลูกเสีย
เออ
เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดบุญให้นะคะเพิ่นอยากเฮ็ด คันแม่นว่าผู้บ่เชื่อก็สิว่าเพิ่นไปเกิดแล้วล่ะจั่งซี้นะ
<laughs>
แต่ว่าผู้เป็นลูกเพิ่นก็อยากเฮ็ดให้เนาะพี่น้อง
แต่ว่าก็อันตอนแต่อันพู้นเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเดะ เพิ่นก็เฮ็ดแล้วล่ะ ทั้งพ่อเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแต่ว่าแม่บ่ทันได้เฮ็ดนะ มีแต่พวกเอื้อยเพิ่นพากันเฮ็ด แม่ก็ยังอันนี้อยู่เนาะแต่กี้ อันนี้บ่ทันได้เฮ็ดให้เพิ่น อันใดก็คิดได้คิดฮอดพ่อ ฮอดแม่ คิดได้ก็เลย พากันคิดว่า เฮ็ดกองบุญให้แม่เราเปียงนะเอื้อยผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาก็คิดอยากเฮ็ดอยู่อำลำอำลำอยู่ บ่ทันได้ว่า แต่พอเพิ่นโทรมาหาก็ เลยได้โอกาส เฮ็ดก็เฮ็ดตั่ว ก็เลยคุยกันเอื้อยน้องกันนี่ล่ะ มีกันอยู่เจ็ดคนพู้นเดะเพิ่นได้ลูกเจ็ดคนบาดก็ ไปแล้วสองก็สิเหลือห้า เหลือห้าคน พร้อมกัน ช่วยกันเฮ็ดนี่ล่ะ พ่อ กับแม่กับแม่ใหญ่ สิมาตั้งอยู่กองบุญอยู่เรือนเรานี่ล่ะ ก็สิ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เพิ่น
มี แม่ดอนปิ่นคำ
แม่ดอนปิ่นคำแม่ผองก็ปิ่นคำ
แม่ผองปิ่นคำพ่อสุดชูรัตน์
พ่อสุดก็สู้รัฐแต่กี้เพิ่นก็สิบ่ทันได้อั่นจดทะเบียนกันนะ ตะกี้เนาะมันบ่มีจดทะเบียนกันเดะ ก็
เอาแม่ผองกับอัน
สิอยู่ไผอยู่มัน
แม่ยายใหม่เป็นหยังกัน
แม่ใหญ่ใหม่ปิ่นคำนั่นบ่
อืม
อันกับผัวแม่ใหญ่ใหม่นั่นก็เป็นอ้ายแม่ใหญ่ผอ้งเพิ่นก็ขึ้นนามสกุลนำผัวเพิ่นเนาะ <laughs> เออ
โอ อ๋อพ่อใหญ่
พ่อใหญ่น้อย เพิ่นก็เป็นลูกแม่ใหญ่ดอน
เออเฮา
แม่ใหญ่ดอนก็เป็นแม่
เป็นพี่น้องกันกับพ่อใหญ่ใส
เออ พี่น้องกันคักๆนี่ล่ะ
บ้านชูรัตน์เพิ่น FC บอกว่าเอาคือนามสกุลชูรัตน์ อันอยู่บ้านสิงห์นามสกุลชูรัตน์ปักหลายหนึงเด้เกือบเบิดบ้านว่าซั่นเป็นหยังคือได้
เออ เพิ่นก็มาแต่บ้านสิงห์ อันพ่อเพิ่นนั่นก็อยู่บ้านสิงห์แต่กี้ บ้านสิงห์ยโสพู้น พ่อเพิ่นพ่อพ่อใหญ่สุด เพิ่นก็อยู่บ้านสิงห์ ลางพ่อเพิ่นก็อยู่พู้นเด้แต่กี้เพิ่นก็มา เอาเมียอยู่พี้ ตั้งหลักปักฐานอยู่บ้านหินเหล็กไฟ
บ้านพี่น้องบ้านสิงห์เจ้าของชื่อได้อยู่บ่บ้าน
บ่บ่จัก
ว่า
<laughs> ผู้ใดเป็นพี่น้องก็มาแล้วเป็นพี่น้อง
เชื่อออนไลน์บ่แม่
เฮ็ดบุญหาพ่อสุดสู้รัดพ่อสุด
พ่อของพ่อใหญ่สุดชื่อผู้ใด
สุด พ่ อใหญ่เฮ้พ่อใหญ่หยังบ้า
ปู่
ปู่ชื่อหยังเฮ้ปู่หยังเฮ้ ปู่ศรี บ่แม่นบ่ปู่ศรี ปู่ศรีบ่เฮ้ ศรีอันพ่อใหญ่แม่ใหญ่ค่ำแม่พวกแม่แบนนี่นะ พี่น้องกันเด้แม่ใหญ่แต้นี่ก็เอื้อยน้องเขาเจ้านะลูกอันติดพ่อมาเด้ พ่อใหญ่เฮานั่น อันเพิ่นก็มาเอาอันพี่ก็มาได้แม่ใหญ่น้อยแม่ใหญ่ค่ำแม่ใหญ่อีหยังแม่ใหญ่อันแม่ใหญ่แม่พวกแม่ใหญ่แองนั่นก็ พี่น้องกันเด้เอื้อยน้องเขาเจ้าเด้
เอาบ่
พี่น้องกัน
มากับพ่อใหญ่บ่
ทางพ่อ เพิ่นบ่ได้เล่าให้ฟังก็จำบ่ได้เนาะ แต่ว่าพี่น้องกันน่ะลูกพ่อใหญ่เฮาพ่อเฮานี่ติดพ่อมา ติดพ่อใหญ่คำศรีบ่วะพ่อใหญ่คำศรีบ่พี่น้องพ่อเพิ่นน่ะ เพิ่นก็มาอยู่พี้
บ้านพี่น้องอยู่ทางยโสมีอยู่บ้านใดแน่
บ้านศาสตร์ บ้านศาสตร์หน้าสมัย สิไปหาเพิ่นอยู่ รู้จักเพิ่นบ่ผู้นี้บ่เพิ่นไปนี่จากก็บ่ซุ่มรู้จัก เพิ่นย่างบ่ได้ก็บ่ย่างก็สิลูกหลานเพิ่น ละย่างอยู่ดอกก็สิไปหาพี่หาน้องอยู่บ้านศาสตร์หน้าสมัย ไปอยู่ ทีมการเฮาก็มาเฮาก็แล้ว มื้อใดล่ะสิพากันชวนกันอยู่ไปหาพี่หาน้องเฮาอยู่ห้วยบันสิงไปหาไผคือบอกมาแหน่ว่าผู้ใดเป็นพี่น้อง
สารหน้าสมัยเขาสิไปบ้านสิงห์บ่ <laughs> เอาก็สิฮู้สมบ่
เอาบอกมาแหน่เด้อ FC ผู้ใดเป็นพี่น้องกันพ่อใหญ่สุดสู้รัดบ้านสิงห์นั่น บอกมาแหน่เสียอันเอาการไปหา ผู้ใดเป็นพี่น้องพ่อใหญ่สุด
ถ้าแม่นว่าบ่ไปหากะมาโลดผู้ใดเป็นพี่น้องพอสุดเด้อพี่น้อง
เออ แม่นอยู่
ผู้ใดเป็นพี่น้องพอสุดชูรัต
เพิ่นมาโลด
อยู่บ้านสิงห์
<laughs> มาโลดเด้อมาบ้านสวน บ้านสวนนิลุย ตั้งกองบุญอยู่บ้านสวนนิลุยนี่ล่ะ
ตายไปดนล่ะเด้พี่น้องบ่แม่น20 ปี20กว่าปีละ
ห้วย ซ่าจังไดแม่ได้60 ปี
ตายไป30กว่าปีละพ่อใหญ่สุดแหม
50 โอ้เออพ่อยี่สุดบ่ทันได้โดนมาแล้วโตได้2 ปี ไปจักปีหวานเออ3 ขวบอยู่หวาน
34 ปีพ่อใหญ่สุดเราตาย
โตได้2 ปีติดอัน ไต่เทียนให้พ่อใหญ่ไต่แล้วแม่ใหญ่แม่ว่าอย่าไต่พอแล้วลูกพอแล้วเหือเหือ บ่หนีนั่งไต่อยู่เบิดคืนไต่เทียนให้พ่อใหญ่เออเออเอามินเนอร์นี่ละ
คือวินเนอร์นี่บ่
<laughs> เออเอออยู่หันว่าให้หนีก็บ่หนีเทียนไหม้มือเออเออสมสมสมแม่ว่าสมหน้าว่าให้หนีก็บ่หนี
คือยังบ่เศร้าจุดบ่
เออก็ยังบ่เซาอยู่นะเทียนมันอันล้มลงมันไหม้มือเพิ่น เออเออเออโลด
อันซองนี่บ่ได้เฮ็ดมาหลายแม่เพิ่นว่าเฮ็ดหลายบ่ไปแจก FC แจกก็เลยว่าบ่ได้เอาไปแจกดอกอัน ก็บอกบุญพี่น้องทางนี่ล่ะพี่น้องขาบอกบุญ FC ทางเฟซทางเพจนี่ล่ะซุมื้อนี้เนาะ ผู้ใดอยากมาร่วมบุญ
มาเด้
ผู้ใดอยากเฮ็ดดอกไม้มา
อ พ่อแม่พี่น้อง FC ลูกเต้าลูกหลาน
โปรยบุญโปรยทานก็มาได้นะคะเฮ็ด3กองพี่น้องบวช3คนก็คือมีนา น้องชายแม่ผู้สุดท้องแล้วก็พี่นั่นพี่เขยแฟนพี่หญิงแล้วก็ ลุงสมบูรณ์ก็คือลูกชายลุงหมาด ลูกชายผู้ใหญ่ของลุงหมาดนะคะ บวช3คนพี่น้อง กองบุญวันที่11 12มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องค่ะ
ตั้งกองบุญที่11ยามมื้อแลงมากะหมอลำ
ผู้ใด อยากมาเบิ่งหมอลำกับมานะคะทีมงานเราเล่นแสดงอยู่บ้านสวนนะคะ
ทีมงานแพรวพราวแพรวพราวกับสั้นมาบ่น้อ
สิมาตัววันที่10เดือนนี้นี่
เออวันที่10แล้วเป็นคำเตือนว่าเออได้มาอยู่แล้ว
แม่น แต่ว่า 11 สิได้อยู่บ่ผู้เพราะว่าสั้นมีงานรับเชิญใน 12
มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งสั้นแพรวเด้อ แน่ อยู่ว่าติ ยังมีมาลำอันเชิญดวงวิญญาณนะแพรวเพิ่นจังลำ
มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง ใครว่างนะคะหรือว่าผู้ใดอยากเฮ็ดโปรยเหรียญมาโปรยทานโปรยบุญกะเฮ็ดมาสมทบได้หรือว่าผู้ใดมีนั่นมีนี่ เป็นแนวอยากแนวกินเป็นมั่นเป็นบักอื้อเป็นหยังอยากเอามาสมทบเฮ็ดของหวานใส่ผ้าเว้นผ้า เขาเอิ้นผ้าหยังล่ะใส่ผ้าขาว เลี้ยงผ้าจักมือนะจักขาบนะ
วันสิเลี้ยงพระมื้อนี้บ่
เลี้ยงมือ12บ่หรือมือ11
มื้อ12มันต้องโฮมอยู่วัดเนาะมันก็บ่สิบ่เพิ่นบ่ได้มา ที่11ยามมื้อเช้าบ่วะเลี้ยงพระ
11ยามมื้อเช้าก็ได้แต่ว่าปรุงผมหนักยามช่วงบ่ายเด้อ ช่วงแลง
แต่ว่าเพิ่นสิโกนยามใดโอ๊ยบ่ทันได้โทรไปหาพระครูเออโอนเงินเข้าโทรศัพท์ให้แม่แหน่
เติมก็ว่าแน่
เออ เติมเงินให้แม่แหน่เด้อแม่สิโทรไปหาเราอยู่เพิ่นสิบวชได้มื้อใดนะ
โอเคพี่น้องผู้ใดอยากมาร่วมบุญนะคะข้าวบุญพี่น้องนะคะ11 12มีนานี้นะคะมาร่วมทำบุญกันได้นะคะหรือว่าใครอยากฝาก เฮ็ดเหรียญโปรยทานหรือว่าไม้บุญหรืออหย่างต่างๆมาสมทบได้นะคะเป็นบุญบวชเด้อพี่น้องเรียนเชิญ FC นะคะ